ลากแฟนไปดำน้ำใสๆ หาดทรายขาวๆ มีโอกาสได้เจอเต่า และฝูงปลาแหวกว่ายเหมือนอยู่ในตู้ปลาขนาดใหญ่แบบใกล้ชิดสุดๆเลยค่ะ รอบนี้ตองมาแบบ one day trip กับซีสตาร์มาถึงตอนเช้าปุ๊บก็ลงทะเบียน และนั่งกินมื้อเช้าอร่อยๆ ทั้งน้ำข้าวขนมในห้องแอร์ชิลๆกันได้เลย อิ่มท้องฟังบีฟเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปขึ้นเรือกันค่ะ รอบนี้เราสองคนได้ขึ้นเรือลำใหม่กันด้วยนะคะ นั่นก็คือแลมโบคาตามารันหรือเรือน้องสายรุ้ง ความจริงก็คือเขาจะมีตาข่ายให้เรานั่งชมวิว มีทั้งสี่ด้านอยู่บนดาดฟ้าเรือเลยค่ะ ถ้ามาเรือลำนี้ก็คือต้องขึ้นมาถ่ายรูปนะสวยมากๆ หลังจากนั้นก็จะมีกิจกรรมโดดลงน้ำจากดาดฟ้าเรือพูดเลยว่าช่วงนี้น้ำใสสุดๆว่ายน้ำเล่นแป๊บเดียวพี่เต่าก็โผล่มาให้เห็นเลยค่ะทุกคน มาใกล้ๆตัวเป็นๆและใหญ่มากๆว่ายโฉบไปโฉบมาเต้นสุดๆค่ะนี่เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอพี่เต่าเลยนะคะ แล้วว่ายวนอยู่นานมากๆ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ คนที่ได้มาสิมิลันก็มีโอกาสที่จะได้เจอพี่เต่า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงนะ แต่ถึงจะไม่ได้เจอจริง ๆ ก็คือจะบอกว่าแค่ใต้น้ำก็สวยแล้วค่ะ ความใสของน้ำและ